สวัสดีครับแฟนๆช่องไซก้อยอยู่ผมเจษไซก้อยเหมือนเดิมครับเดี๋ยวมาเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละสามคู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยพักยก เจ็ดสิบเจ็ด ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์ต่อเช้าวันเสาร์นะครับก็สามคู่จากสองรายการครับไปเริ่มที่เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าฟุตบอลลีกไอร์แลนด์นะครับร็อกเฮด้าอันดับสี่จะเปิดบ้านเจอกับกาเวนอันดับเจ็ดร็อกเฮด้าสามสิบห้าแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้เดอรี่ซิตี้มาเละศูนย์ต่อสามนะครับแนวรุกมีเจมส์เทเลอร์โทมัสโอลูยาลุคฮีนี่ยืนกองหน้านะครับในขณะที่เกาเวยี่สิบเก้าแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเชลบอลมา หนึ่งหนึ่ง นะครับซีเฟนเวลเดวิดเฮอร์ลี่กองหน้ามัลคอมชอนะครับฤดูกาลที่เจอมาแล้วสองนัดเกาเวดีกว่านะครับเปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง เกมเยือนเสมอ หนึ่งหนึ่ง ก่อนเกมเสมอไหนเสมอกันนะครับแม่จริงๆ head to head ร็อกเฮด้าเป็นรองแต่ว่าฟอร์มภาพรวมฤดูกาลนี้ดีกว่าครับน่าวัดใจร็อกเฮด้ามองว่าน่าจะเอาคืนได้ครับเกมนี้ปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็ชนะเชียร์ร็อกเฮด้านะครับคู่ต่อมาเวลาเดียวกันไปดูเดอรี่ซิตี้รองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับวอเตอร์ฟอร์ดอันดับแปดเดอรี่สามสิบเจ็ดแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มร็อกเฮด้ามา สามศูนย์ นะครับสามนารุก็มิเชลดัฟฟี่ซาดูริยาโลกองหน้าเลียมบอยส์เจอกับวอเตอร์ฟอร์ดยี่สิบเจ็ดแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้แชมร็อกมา ศูนย์หนึ่ง นะครับทอมโลมอแกนครับมีซามูเอลเกรนฟิลกองหน้าเป็นปาแตรกอามอนนะครับเจอกันมาสองนัดปรากฏว่าวอเตอร์ฟอร์ดเอาชนะ สองหนึ่ง ทั้งเย่าและเยือนครับก่อนเกมเขามองเดอรี่เป็นต่อแม่จริงๆเดอรี่นี่เป็นถึงรองจ่าฝูงนะครับแต่ว่าแพ้วอเตอร์ฟอร์ดมาแล้วสองนัดในฤดูกาลเดียวครับดังนั้นเกมนี้มีโอกาสเอาคืนสูงมากแล้วฟอร์มเดอรี่เนี่ยชนะสามนัดติดด้วยครับน่าวัดใจเดอรี่ซิตี้นะครับน่าจะเอาคืนได้ครับด้วยการเปิดบ้านเบียดได้อย่างน้อยหนึ่งประตูเชียร์เดอรี่ซิตี้นะครับ แล้วก็ไปปิดท้ายครับในเวลา แปดโมงเช้าเลยครับไปดูฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับเชลซีจากอังกฤษจะเจอกับพาเมลัสจากบราซิลเชลซีรอบที่แล้วเนี่ยชนะเบนฟิก้ามา สี่หนึ่ง ใน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับคืนวันนี้มอยเซสไกเซโดจะติดโทษแบนลงไม่ได้แต่ว่าข่าวดีครับนิโคลัสแจ็กสันกองหน้าจะพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้นะครับแกนหลักที่เหลือก็เอนโซกับลาเวียตรงกลางนะครับตัวแบ็กก็กูสโตกูกูเรยาแนวรุกเปโดเนโตโคพาเมอร์ทีนี้เดี๋ยวต้องดูว่าจะใช้เลียมดีลับหรือว่านิโคลัสแจ็กสันนะครับในขณะที่พาเมลัสรอบที่แล้วก็เล่น หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับเอาชนะโบตาโฟโกมา หนึ่งต่อศูนย์ ครับคือในเช้าวันพรุ่งนี้เนี่ยกุสตาโวโกเมสปากหลังจะติดโทษแบนลงไม่ได้นะครับตัวหลักก็มาริซิโอเอสตาเวโกนะครับมีอลันกองหน้าเป็นวิกตอร์โรเก้กองหน้าตัวเก่ง คู่นี้เคยชิงชนะเลิศกันมาเมื่อสามปีก่อนตอนนั้นชื่อรายการฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพรอบชิงชนะเลิศนะครับตอนนั้นเชลซีชนะ สองหนึ่ง ใน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีครับก่อนเกมเขามองเชลซีเป็นต่อแน่แม่ดูแล้วพี่เจตมองว่าพอมาถึงรอบน็อกเอาท์เชลซีเน้นแน่นอนนะครับแม้ว่าพามาลัสจะดูแล้วก็เป็นทีมดูแล้วเหนียวแน่นนะครับเพียงแต่ว่าการไม่มีกุสตาโวกอเมสปากหลังที่ติดโทษแบนน่าจะส่งผลครับน่าวัดใจเชลซีมีโอกาสจะเบียดได้ใน เก้าสิบ นาทีเข้ารอบนะครับสรุปสามคู่ครับชอบไปที่ร็อกเฮด้า เดอร์รี่ซิตี้และเชลซีครับอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซก้อยครับสวัสดีครับ